สวัสดีครับ ถึกหลายบ่มั้งหั่น
จะได้อยู่
หึ
ได้หลาย
ได้หลายอยู่ติ
บอกแล้วนะถือยังไปเนี่ย
ฮะ
บ่บอก
เฮ้ยยังอีกถึก
แล้วเบิ่งบ่เป็น
ถึกหยัง
บ่เบิ่งบ่เป็นแล้ว
ฮะ
ผู้ใดมักเปิดให้เราเบิ่ง
เด้ถึกยังเนี่ย
งวดที่แล้วเราเขียนไว้
ถึกตัวใด
รางวัลที่สี่เมื่อวานเพิ่งตรวจ
เด้เอามื้อนี้เฮากินข้าวฟรี มื้อนี้เฮากินข้าวฟรี เด้ จักใบน่ะ สองใบอีกต่างหากโอ้ เจ๊แดง
เจ๊แดง
เจ๊แดงฝันแม่น
จ้ะ
พุ่นเอาพุ่น
แม่นบ่แม่นในงวดที่สี่หรอก
อันนี้เจ๊กล้วยตีแม่น
ฝันฝันว่าเขามาซื้อเนี่ยแล้วผู้ใดมาซื้อดอกก็ว่าชัดเจนดอกก็บอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ในฝัน
อันอัน อันงวดงวดงวดมันหันฝันมาจังได
เอองวดบางหันฝันว่าจังใดกัน ฝันว่าเลขเลขออกในโทรศัพท์เจ้าของฝันว่าเบื้องนั้นโทรศัพท์
อืม
ตื่นขึ้นมา
สิบเจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์นาทีตรงนี้ก็ฝันแค่นั้นละก็เลยมาเล่ากล้วยฟังกับเขียนไว้ข้างฝาไว้นะอย่าลืม ก็เลยบอกก็เลยซื้อแค่นั้นล่ะ ฝันบ่ยาวดอก
เจ๊กล้วยก็เลยเอาความฝันมาเขียน
เจ๊กล้วยตีเป็นตัวใดเหือ
เจ๊กล้วยบ่ได้ตีดอกมันก็เป็น
เขียนตัวเลขให้เลย
สิบเจ็ดกับศูนย์หนึ่งนาทีนี่
บ่ได้ตียาก
บ่ได้ตียากวันนี้ก็บ่ได้ตียากคือกัน
เป็นโตโลดเนาะ
วันนี้บ่เป็นโตแค่ว่าบอกกับเขาว่า
อ๋อ
ขายเนี่ยร้อยห้าสิบบาทแค่นั้นน่ะแต่ว่าบอกกับผู้ใดว่าชัดเจนดอกร้อยห้าสิบบาทจำได้ครับผู้ฝันต้นนี่ว่า
เป็นคนมาซื้อเนื้อ
ตื่นขึ้นมา จ้ะบ่รู้ว่าผู้ใดมาซื้อเนี่ยแต่ว่าร้อยห้าสิบบาท
จ้า
เป็นผู้หญิงผู้ชายมาซื้อ
บ่รู้
เอา
ยังว่าว่าชัดเจนยังว่าเนาะ
อันนี้อันนี้ก็บ่ได้ตียาก
ฝันอะไร
บ่ได้ตียากแค่ว่าร้อยห้าสิบ
ฝันฝันขมุกขมัว
ขมุกขมัวบ่รู้ว่ามันสิสัตว์บ่สัตว์มันสิเก่าบ่เก่า
หนึ่งหาศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์ร้อยห้าสิบบาทเราบอกเขาน่ะ
ว่าต้องหันได้หลายบ่
ได้แสนกว่า
บ่บ่บ่อยากบอกดังเล่น
ๆไม่อยากบอก
เพิ่นย่านผู้ใดได้ยินบุญ
ยานคนข้างๆได้ยิน
เจ๊กล้วยจากแสน
เจ๊กล้วย
เจ๊กล้วยไม่ได้หลายดอกไม่เครื่องแสนนึง
ในเครื่องแสน
อันนี้แฮงนี่นี่เก็บเก็บรับอย่างความลับอย่างดีได้ดิได้หลายก็บอกคนอยู่ไหม
ฮะ แต่ โอ้
ใจแม่อยู่
อืมยันแม่อยู่
แสดงว่าอุบอิบกันนี่นี่สองคนแม่ลูก
ถึก
ปิดบังไว้
ถึกวัดบ้านมันบ่นี่
ถึก
ถึกถึกทุกคน
จ้ะ
ถึกวัดครัว
บ่ถึกแต่บรรยากาศ
บ่ถึงบรรยากาศบรรยากาศบ่มี
บรรยากาศเราบ่เฮ็ดบุญแล้วเลยบ่ถึก
เด้อเอาเข้ามาเราไปเฮ็ดบุญแล้วซั่น
เราเห็นแต่ไกล
เอาเฮ็ดแต่ไกลติ
แต่ที่ที่ฝันได้นี่ฝันได้นี่ถือมาสามงวดแล้วมันบ่ค่ะสามงวดติดเลย
จ้ะสามงวด จ้ะ
ฝัน
ตรงๆเลยได้ตอนนั้นศูนย์เจ็ดกับศูนย์เจ็ดนะกล้วยเนาะศูนย์เจ็ดบางที่ว่างวด ออกศูนย์เจ็ดนะแต่มักศูนย์หกหลายก็ศูนย์เจ็ด
ตั้งแต่ศูนย์เจ็ดกับเจ็ดสาม
แต่เจ็ดสามมาพุ่นละ
ค่ะเจ็ดสามศูนย์เจ็ด
นะ
มันอย่างขัดตองขัดตองแน่แท้เอาแป้งมาลูกเอารถเกียงเลยจะได้
บ่เห็นหน้าเจ๊
อันตั้งน้องยาขาวบอกว่าไปเอาผ่า สามสีมามัดไม่ยายแดงเลย บอกเลยแม่นแต่มันว่า บางแจ๊กกี่แม่นว่าแม่นเด้องวดนี้ซื้อเบิ่งเอา
แม่นกับแม่นคือเก่าแหละถ้าคนดวงงวดที่สี่
แม่น
จากงวดที่สี่เลยจ้ะ
เอาซี่เขาไปพร้อม
จักบาทหนู
ได้ข่าวว่าถือลอตเตอรี่รางวัลที่สี่พร้อม
ทอน
ได้ยินแว่วๆเจ๊กล้วย
อย่าบอกอย่าเฝ้าจะสั่น
เจ๊กล้วยว่าเอาซี่
อืม
เจ้ปากดังบ่ได้เจ้
เข้าไปพร้อมว่าซั่น
เออ
อย่าปากดังเขาจะได้ยิน
นี่นะ
เอา
ถามทำไม
แต่ว่าแบบ
เขาบ่ให้เว้า
เจ้
เพิ่นจะมาเอาเนี่ยเหรอ
เขาบ่ให้เว้า
เพิ่นเอาเนี่ยอะไรมันบ้านนั่นเอาเนี่ยอะไรบ่เจ๊
เขาบอกให้เว้า
ฮะ
เอา ขายของพร้อมบัดนี้
บาดเงินขึ้นหลายเถอะ
เงินถือเลขเลย
มันถึงเลย
โอ้ยเสื้ออยู่จ้าเสื้ออยู่
เจ๊แดงเราจะแจกมื้อนี้เฮา
เจ๊แดงเราที่แจกน้อยนี่
โอ้แล้วไปแลกแล้วไปแลกแบ่งหาสิบแบ่ง
เดี๋ยว
มันนั่งอยู่นั่น
ร้อยมา
เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งได้แจกดอก
ล่ะ
แต่
ให้ถึงวันนี้เด้อได้แจกซื้ออะไรใบหลายใบแล้ว
แล้ว
คันแจกก็แจกผู้อยู่ไกลๆก่อน
แล้วก็บอกก็เป็นก่อนหูก่อนหัวกันเลย
เพิ่นว่าสิแจกยับเขายับเขาหาลังซ่อม
อันนัดกันใส่บ่เสื้อนี่
อ๋อ
บ่บ่ได้นัด
เมื่อนี้
อันนี้
เอาโชคเอาลาภดิ
แต่
สีเหลืองเงินทอง ได้เงินได้ทองเข้าบ้าน
อันอันเพิ่นได้เนี่ยเราติดอันกุ้ง เออ
พี่น้อง
เพิ่นโทรมาถามมาหันเพิ่นจะเอาเนี่ยไปตากแดด
ไอ้ยัง
ไปสวีเดน
มีตัวอื่นอีกบ่วะเนี่ยเจ๊กล้วย
ฮะ
มีตัวอื่นอีกบ่
บ่มีดอก
เจ๊กล้วยกินอยู่ในหอดฝันอยู่ แล้วจะซื้อ
คือซ้ำนั่นล่ะบ่ฝันหลายดอกฝันแค่นั้นล่ะ
แต่ว่าได้ยินตอนนั้นละได้ยินเจ๊กล้วยว่าเอาซี่เข้าไปนั่
เอายังอีก
นั่น
เอาซี่เขาไปนำ
นั่นนั่น
เอาสัมผัสเจ๊กล้วยต่อเข้าไปขายของกัน
เอาซี่เขาไปนำ
เอาเอาบัดนี้มาทางนี้บัดนี้
เอาเขาเขาแบบใดซี่
เอาซี่เขาไปนำ
ซี่เขาแบบใด
เอาที่เขามองใด
เอาซี่เขามอง มองเลยล่ะ
บ่มันบ่แล้วเด้เนี่ยถ้าบ่ได้เขียนน่ะบ่แล้วเด้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออบ่แล้วเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ ให้ให้เราห่อนี่แล้วก่อนนี่
ข้าวหนึ่ง ข้าวหนึ่งกัน
ได้อีกสามก้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสามก้อน
อ๋อเดี๋ยวอีกสามก้อนห่อสุ่มงัว
เอาซี่เขาไปนำ
สุ่มงัวก็ห่อใหญ่ๆตำกำปั้นนี่ หกห่อร้อย
มาซื้อเด้ออยู่สามแยกทางผ่าน
ตามแยกทางผ่าน
แต่ว่า ห่อใหญ่อีหลีเศร้าบาท
อำเภอ
หกห่อร้อย
เออ เออ
โอ้ยบ่หมดอำเภอเจ้าของบัด
แรก
อำเภอบ้านไม้
เอออยู่ต่อเขตเนาะก็เลยลืม
อำเภอบ้านไม้ชัยพจน์
ประกาศก็เนาะ
ฟังชัดไปเนี่ยที่ความฝันเพิ่นฝันเนี่ยชัดไป
ชัดนะ
ชัดเจ๊กล้วยบอกให้ฟังจากเทื่อเนี่ยยายแดงเราฝันมาจังไดก่อน
แล้วฝันว่าคนมาซื้อเนื้อร้อยห้าสิบบาทละมั้งเมื่อกี้
บ่ได้ตียากเพราะว่า
บ่ได้ตียากแต่ให้ซื้อ หนึ่งศูนย์ติหนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งตัวนี่เหรอ
เอาเร็วเร็วเขียนบัดนะห่อแล้วเหรอ
เดี๋ยว
เอาเลือกอะไร
เดี๋ยวรอ
เร็วแล้วเอา
เดี๋ยวให้เราเขียนต้องให้เรา
เพราะว่า
เรา
เขียน
เราว่าเอาซี่ใส่น้ำได้ได้ยินเราบอกแว่วๆอยู่
เขียนให้มันค่อยเห็นตัวเลขชัดเจนเนาะ
ฮะ
ตัวใดวะเดี๋ยว ไปไปตัวประจำการจะไม่ใส่
เนี่ยมันมาออกเลี้ยงกันเลยเนี่ยเอาเดี๋ยวตาศูนย์หาเนี่ยงวดนี้ศูนย์หากันค่ะ
อ๋อ
นี่อย่างวันเนี่ยเต้
เออ
ฟันกระดังเป็นหนึ่งหาศูนย์เนาะจ้ะ
เอ๊ะ
อืม
ป้าดเป็นเขียนไว้พุ่นน่ะ
อ๋อ อันนี้คืองวดที่ผ่านมา
โอ้นี่งวดนี่เพิ่นเขียนไว้นี่โอ้หาไม่ได้กด
อ๋อ งวดของเพิ่นงวดที่
เออเนี่ยเอาเพิ่นเขียนไว้
ตัวใดแน่พวกเพิ่นซื้อของหันน่ะ
แม่
ยังห้าศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์หก
อันนี้หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งอันนี้เวลาอยู่โทรศัพท์
ออกเบิดตัวนั้น
เอา
โอ้อันนั้นเพิ่นเขียนไว้หันเอาเอา
เตรียมจดเตรียมแคป
เดี๋ยวเหล็กกัน
ต้องเอาออกจากปลายปากกาเจ๊กวย ต้องให้เจ๊กวยเขียนเด้อ
มันก็จะแม่น
มันจะค่อยจะแม่น เจ๊กวยวันที่พร้อม
เอฟซีเพิ่นว่า ถือว่าถือกับบ่ได้ว่าดอกขอได้ยินเสียงเจ๊กล้วยหัวเราะ
สองพฤษภาน่ะ
เพิ่นเราเขียนถึกเนี่ยน่ะเจ๊กวยปากแดงพร้อมเด้นั่น
เจ๊กล้วย
สองพฤษภาเราไม่ได้ออกสองพฤษภา
แม่น
สองคอคอ
ตีความฝัน ตีแม่นเขียนแม่นพร้อม
หนึ่งห้าศูนย์ ศูนย์ห้า
ขยายพร้อมเด้อ
ศูนย์ห้า
วงกลมให้พร้อมเด้อ ตัวใด คิดก่อนเถอะนี่
ถ้าลูกทำมาหากิน
อืมเอา
มาอยู่
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเบิ่งดูครับพี่น้อง
ติ๊กตักติ๊กตัก
ติ๊กตักติ๊กตักเจ๊กวยเพิ่นเพิ่นเดี๋ยว
เจ๊กล้วยว่ามีซีเด้ซีเอาซีใส่บ่นั่น
ให้เพิ่นวงกลมก่อน
เอาซีใส่หมองใดเนาะบัดนี้
จักแล้ว ว่าตอนแรกนะ
ซีใส่หนึ่งบ่
เอาเด้อ
เอาหนึ่งซีนะ
อืม
เจ๊กล้วยคนมีเซนส์
หนึ่งสี่
นั่นนั่นล่ะ
มักหนึ่งสี่
สามตัวก็ได้สองตัวก็ได้เอา
หาขี้ผึ่งมาเลยเด้อ
ฮะ
อืม
คนจะแต้มร้านสาวคนให้มากกับร้านสาวใช่เจ้า
หนึ่งสี่สองบ่สองพฤษภาเอาใส่หมดละ
เอา
หนึ่งสี่สองอ่ะ
แล้วแต่เจ๊กล้วยที่เขียนให้แล้ว
ถือว่าถือว่ากันเด้อ
อันนี้ของเจ๊กล้วย
อันนี้ของเจ๊
เอาเป็น
อ้าว
กล้วย
แนวทาง
เหลือเหลือตัววงกลมเหลือตัววงกลม
เป็นแนวทางเฉย
เอาวงกลมมาเดี๋ยววงกลม
เหลือตัววงกลม
หมักหนึ่งสี่
เอา
บ้าบ้าบ้าออก
งวด งวดต้องหันเราก็วงให้หนึ่งเจ็ดเลย
เอาของยายแดงเนี่ยเรามักตัวใดยายแดงเรามักตัวใดวงกลมตัวใด
มักต้นนั่นแหละโต๊ะฝันละ
ยายแดงมักตัวฝันตัวหนึ่งหาศูนย์นี่
หนึ่งห้าศูนย์บ่
หนึ่งห้าศูนย์
ยายแดงนี่
ฝันในตัวเดียวนี่แหละ
หนึ่งห้าศูนย์นะครับ
เพราะว่าอันที่อันเลือกตั้งวันที่สิบสี่บ่
ของ บ่หูแล้วทำไมหูเลย
สิบสี่
สิบสี่
อืม
สงสัยมันจะเป็นเลขอันแท้เลยนี่
แต่ก็เด้อ จดจดแคบแคบแคบ
สรุปแล้วสามตัวมีอยู่สองหางเนาะ
จ้า
หนึ่งห้าศูนย์กับหนึ่งสี่สอง
วันนี้สองหาง ลองเอาสองใส่เพราะมันเป็นเลขออกวันที่สองพฤษภาไม่ได้ฝัน
อืม
ลองมึง
เดี๋ยวให้ค่อยหันมาจากนั้นนะไอพี่น้อง เอฟ ซี ข่อยปวดคอน้ำ
ว่าให้เจ๊กล้วยถือไว้ให้ก็ได้ตัวเนาะมันก็สิได้ไทย
อ้าว
เบิดเออนั่นเอา
ได้ไปพี่น้องเอ้ยได้สุดตัวยัง เออหมุนไปนิดนึง
สายที่มันล้มอยู่ไง
หนึ่งห้าศูนย์
<laughs> เอา
ศูนย์ห้าหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์
ลองดูลองดู
เป็นแนวทางเลยพี่น้อง
เป็นแนวทางเลย
หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งสี่สองนะครับของเจ๊กล้วยปากแดง นะครับพี่น้องมักชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ
เบอร์โทรนี่เจ๊กล้วยบ่กล้าปล่อยแล้ว รับบ่ไหวให้สิ
บ่เพราะว่าเจ๊กล้วยต้องทำธุรกิจสีเทาอยู่
โอ้
ธุรกิจสีเทา
รับบ่ได้รับบ่ไหว
รับบ่ไหวมือนั้น
บ่แม่นรับบ่ได้ เพราะว่าเฮ็ดงานเนาะ
เฮ็ดงานอยู่มือดัดอ่ะ อย่าลืมตัดสองหนึ่งน้ำเด้อนี่เด้อ
อ๋อสองหนึ่ง
ตัดอะไรก็
สองหนึ่ง
ตัดสองหนึ่ง
แต่สองหนึ่ง
อ๋อเขียนให้ด้วยไปหยังกะสัน
ให้เพื่อนตัดเอาเองโลด อย่าลืมตัดสองหนึ่ง
เขียนแน่เพราะมีหลักฐาน
กันกัน
ตัวกันอีก
ตัวกัน
อยู่ทางอันชุมพวงไปจะเสียบ่
สองหนึ่ง
หนึ่งสองสองหนึ่ง
สองหนึ่งสองสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
กันไว้ถูกต้องเออถูกแล้ว
หุ่นอ่ะตัวถึง
ถูกต้อง
ไอ้ตัวถึงอีก
ตัวถูกต้องครับพี่น้อง
ตัวถูกต้อง
ทั้งวงกลมทั้งถือ
อ่า
บนล่างเลยเนี่ย
เอฟซีมักบังหัวนี่แหละ ถือว่าถือว่าว่ากันขอให้ได้ยินเสียงหัวเขาว่า
ลองจิ้มเบิ่ง
เอฟ ซี เสียงหัวเพิ่นว่า
เอฟซีเสียงหัว
เรามาตั้งขายอัน
อ่าพี่น้องเบิ่งโดนแล้วละเอา
อ้าวพ่อ
อ่า
โอเคครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณเจ๊กล้วยคัรับสวัสดีครับ
บ
สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมไปติดตาม กดติดตามที่เพจเจ๊ตังคนภูไทยสมเด็จด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีโชคลาภในการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนะคะ